สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมก็อยู่กับ iPad Air 1 เราจะมาดูกันว่าในตอนนี้ iPad Air 1 ความจุแค่ 16 จิกเองเนี่ย ยังทำอะไรได้อยู่บ้างนะครับ ซึ่ง iPad Air 1 จะอัปเดต iOS สูงสุดได้ที่ 12.5.7 เท่านั้นนะครับ แล้วก็อันนี้อย่างที่บอกครับ ความจุ 16 จิก ส่วนด้านหลังก็คุ้นเคยกันดี ใครเห็นก็รู้เลยนะครับว่าเป็น iPad โดยตัว iOS 12 เนี่ยจะอยู่ในหลายรุ่นนะครับ เริ่มตั้งแต่ iPhone 5s iPhone 6 iPhone 6 Plus iPad mini 2 mini 3 iPad Air 1 iPod Touch Gen 5 หรือ Gen 6 นี่แหละนะครับ ผมไม่แน่ใจ ก็เรียกว่า 5-6 รุ่นกันเลยทีเดียว ส่วนวิธีโหลดแอปใน iPad รุ่นเก่าๆ ผมก็จะทิ้งลิงก์วิดีโอไว้ให้ใต้คลิปละกันนะครับ เพราะว่าในรุ่นที่ใช้ iOS 12 หรือต่ำกว่านี้ จะโหลดแอปด้วยตัวเองไม่ได้แล้ว ถ้าได้ก็อาจจะได้แค่บางแอปเท่านั้นนะครับ อย่าว่าแต่ iOS 12 เลยครับ iOS 15 ตอนนี้บางแอปก็โหลดด้วยตัวเองไม่ได้แล้วเหมือนกัน ตัว iPad Air 1 จะยังไม่มีสแกนนิ้วมาให้นะครับ เป็นปุ่มโฮมแบบธรรมดา ก็ต้อง iPad Air 2 ขึ้นไปถึงจะมีสแกนนิ้ว ส่วนการใช้งานโซเชียลต่างๆ เริ่มมีบางแอปใช้งานไม่ได้แล้ว ถึงแม้ว่าเราจะมีวิธีโหลดมาได้ก็ตามนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มจาก TikTok ให้ดูก่อน ถ้าเราใช้งานพยายามเคลียร์แอปออกให้หมดก่อนนะครับ ก็ใช้เวลารอนิดนึงนะครับ ใจเย็นๆTikTok ก็ถือว่าเล่นได้อยู่นะครับ ถึงแม้มันจะไม่ได้เร็วอะไรมากมาย เหมาะกับคนใจเย็นๆ ตอนแรกๆที่เราเข้าแอปมา มันก็จะออกจะสะดุดสะดุดนิดนึง แต่ว่าพอเล่นไปสักพักทีนี้มันก็จะลื่นแล้วนะครับ
Okay.
ในส่วนของ Facebook เครื่องนี้ของผมใช้งานไม่ได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันเกิดจากอะไร พอเราล็อกอินเข้าไป มันก็จะขึ้นว่าเราใส่รหัสไม่ถูกต้องนะครับ ผมลองอยู่หลายวันมากก็ยังไม่ได้ ผมก็เลยลองไปเข้าใน Safari ดู พอเข้าใน Safari ใช้งานได้ปกติ ทั้งที่เป็นอีเมลกับรหัสอันเดียวกันเลยนะครับอันนี้อาจจะเป็นแค่เฉพาะเครื่องผมเครื่องเดียวก็ได้ เพื่อนคนไหนที่ใช้อยู่หรือมีวิธีก็ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกันนะครับ ส่วน Messenger มันผูกบัญชีกับ Facebook อยู่แล้ว IG ของผมก็ผูกกับบัญชี Facebook เหมือนกัน ถ้า Facebook เข้าไม่ได้อย่างอื่นก็เข้าไม่ได้เหมือนกันหมดนะครับ ส่วน IG ผมก็ได้ลองเอา ID อีกอันนึงมาใส่ มันก็ไม่ได้เหมือนกัน คือผมพยายามแล้วครับ แต่มันไม่ได้จริงๆ แต่ว่า YouTube ยังใช้งานในแอปได้อยู่นะครับ ยังดูได้ความละเอียดถึง 1080p 60 frame rate เลย ส่วนพวกแอปที่ดูหนังหรือว่าดูซีรีส์ดูย้อนหลังอะไรต่างๆ ก็ยังใช้งานได้นะครับ
안녕하세요. 반갑습니다. 2층 사는 사람입니다. 네. 요 2층 사시는 분이래? 네, 안녕하세요.
ห้ามแตะต้องศพนะ
ฉันไม่แตะต้องหรือว่าเคลื่อนย้ายศพก่อนที่นิติเวชจะถึงก่อนอยู่แล้วค่ะ ว่าแต่คุณหมอเหอะหน้าเต็มเลยนะคะ ดูเหมือนว่าจังหวะมันจะไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่
ลำโพงเนี่ยให้มา 2 ตัวอยู่ด้านล่างทั้งคู่เป็นแบบสเตอริโอ ก็ลำโพงของ iPad เสียงดีอยู่แล้วนะครับ อันนี้ไม่ต้องเป็นห่วง ในส่วนของกล้องถ่ายรูปกล้องหลังให้มา 5 ล้านพิกเซล หลังจากที่ผมได้ลองเอาไปถ่ายมาก็ถือว่าเป็น 5 ล้านพิกเซลที่ไม่เหมือน 5 ล้านพิกเซลนะครับ เหมือนเป็นกล้อง 8 ล้านมากกว่า ดูจากตัวอย่างภาพที่ผมขึ้นให้ดูก็ได้ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีใครใช้กล้องใน iPad ถ่ายรูปกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ส่วนกล้องหน้าผมจะขอข้ามไปก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ากล้องหน้าเนี่ยให้มาแค่ 1.2 ล้าน เอาไว้วิดีโอคอลหรือถ่ายอะไรเล็กๆน้อยๆได้อยู่ ถ้าจะเอามาเซลฟี่ผมว่ามันไม่ไหวแล้วนะครับ ตอนนี้จากที่ผมลองเอาไปถ่ายมา iPad Air 1 ยังพอเล่นเกมได้อยู่บ้างนะครับ ที่ผมกำลังเล่นนี่ก็คือ ROV คือผมให้ดูการตั้งค่าของ ROV สักหน่อยละกัน นะครับ ผมก็จะตั้งค่าไว้ประมาณนี้ หน้าสนามรบก็ตั้งไว้แบบนี้เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าพอเล่นได้อยู่ frame rate เนี่ยมันได้แค่ 30 อยู่แล้ว ตัวมุมมองภาพเนี่ยผมว่ามันยังดูดีมากๆ คือยังเปิดมุมกล้องไกลมากได้อยู่นะครับ ส่วนตอนที่บวกกันเยอะๆก็ไม่มีอาการแหลกไม่มีกระตุกอะไรเลยนะครับ แต่จริงๆผมว่าถ้าเอาไว้เล่นชิลๆเอาไว้เล่นฆ่าเวลาอันเนี้ยผมว่าได้อยู่ แต่ถ้าจะเอาไปแบบจริงจังผมก็ไม่แนะนำแล้วนะครับ
Kill! Mega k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 ill! Your
ก็ผมเล่นให้ดูอีกเกมเป็นเกม Free Fire แล้วกันนะครับ ก็ Free Fire การตั้งค่ายังเปิดสูงสุดได้หมดทุกอย่าง ผมก็จะตั้งค่าแบบนี้เลย
Double kill. Triple kill. Quadra kill. Dominating. Unstoppable. Rampage. Killing spree.
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับ iPad Air 1 เอาตามตรงก็ผมไม่แนะนำให้ใช้ดีกว่านะครับ แนะนำเป็นรุ่นที่มันเป็น iOS 15 ขึ้นไปจะดีกว่า เพราะว่าแอปบางตัวมันก็ไม่รองรับ แอปบางตัวก็ใช้ไม่ได้ อย่าง Facebook ที่ผมลองให้ดู ถ้าใครกำลังคิดจะซื้ออยู่ก็ลองหาข้อมูลเยอะๆก่อนนะครับ ตอนนี้ผมเห็นมีขายเยอะมากๆเลยในราคาประมาณ 2,000 ถึง 2,500 อะไรประมาณนี้ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆ ถ้าเราไม่ศึกษาข้อมูลก่อนเนี่ย เราซื้อมาแล้วเราไม่ได้ใช้ iPhone อยู่แล้วเนี่ย คือมันแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าแอปเนี่ยมันโหลดไม่ได้ ในส่วนของ Facebook ที่มันยังใช้ไม่ได้ เดี๋ยวผมต้องไปหาวิธีก่อนนะครับ ว่ามันเข้ายังไง ถ้าได้แล้วผมจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับ หรือว่าใครมีวิธีแนะนำในคอมเมนต์ได้เลย ถ้าใครจะซื้อมาดู YouTube ฟังข่าว ดูหนัง ดูซีรีส์หรือให้ลูกๆดูการ์ตูน อันนี้ผมจะแนะนำมากกว่า เพราะจอมันค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ 9.7 นิ้ว คลิปนี้ผมก็จะฝากไว้ประมาณนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ